มึงหิวน่องไก่แน่เลยเยี่ยม
ตัดวันนี้ รีวิววันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่สีเขียวมา คิ้วเจไม่ใส่ยิ่งใส่ยิ่งดำนะ
เดี๋ยวเธอ
ลูกชายสั่งก็อ๋อยังไม่ตัด
ไอโอ ขอก่อน
สวัสดีค่ะ เข้ากันมาแล้วหรือยัง
ไม่มีกรรไกร
อะไรช่วยพี่แพทตัดหน่อยรีวิววันนี้อะไร แคปเลยนะคะเวลายิ้มสวยๆพี่ก็แคปตอนนั้นนะ
นี่ก็ เออเดี๋ยวพี่มา
ส่งสลิปหลานด้วย
เดี๋ยวหนูส่งลงไปเลยค่ะ
ขอไม่แควนหน่อยพี่เจน
ไม่ได้ หมดแล้วมั้ง มีเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
เอาเสร็จ สองสามเซตก่อน
เอียบเข้าไปมา
เออ ไม่ต้องอย่างนี้
นกเขาปูดร้องแล้ว แพทนกเขาปูดร้อง สูง
ทำไมอ่ะหิวเหรอ
หนูต้องไปหานี่มาใส่แล้วจริงๆ
เนี่ย
สายดงสายเดี่ยวมาใส่ในกระเบื้องเรามัน
เอาสิ
อื
เลย
ม
บอกว่าจะใส่เดรสมาทำงานเนี่ย
อ่านคนดูสิ สงสารอะ
อุ้ยอุ้ย
สารเมื่อกี้ไม่ให้ดูรู้ตกใจเหมือนกันรู้ว่าแบบอุ้ย เขาจะคิดว่า
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ไม่แล้วตอนที่เธอจะลงคลิปเธอไม่ได้ดูเลยเหรอว่ามันไม่ต้อง
ตู้ซ่อน ไม่ใช่ฉันว่าเจ๊หรี่ไฟหน้าจอเว้ย
โอ
หรี่ไฟหน้าจ้อโทรศัพท์หรือว่าเพิ่มมาแล้วแล้วก็คิดว่ามันสว่างแล้วอะไรเงี้ย
เออแล้วยังไง
เหรอ ถามจริง
กดแชร์ดีกว่าว่ะ <laughs> ให้มันขึ้นวันแรก
เหรอ โอ้โห
แล้วมันก็นั่งดูตอกย้ำตัวเองเพื่อ เราไม่ได้โทนสี under นั้น
ไม่ได้ตอกย้ำเว้ยแค่ไม่ทำแล้วต่อไปนี้ไปแพท เธอ แพทบอกฉันก็โดนเหมือนกันเมื่อเช้าอะ
ไม่เป็นไร
คลิปเมื่อเช้าอะ
ฉันไม่ค่อยดู
คลิปไหน
อะไร
<laughs> ใช่เวลาฉันไม่ค่อยได้เห็นตัวเอง
แพทมันไม่ยอมดูเลยว่ามันหลับตาไว้มันหลับตาอย่างตอนนี้
เห็นแล้วเราเป็นรู้แล้วกันนะ
เห็นแล้วแบบไม่รู้ใช่
ไหนก็มีไม่อยากซื้อ แพทวันนี้ไม่กินน้ำหวานแล้วเหรอ
กินไปแล้วไงชาเขียวอะ
กินแล้วเหรอ
ก็ชาเขียวไงแต่เจงไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่นม
ไม่ได้ใส่น้ำตาลเท่ากับไม่หวาน
ลมอะไร
จืด
โอ้เขาใส่ healthy จ้า
เฮ้ยนมข้น
ไม่จ้าไม่จ้าไม่หวานจ้า
นมข้นหวาน
ไม่หวานเลยไม่อร่อยเลยจ้า
เข้ามาแล้ว สนใจกางเกงวอร์มผ้าร่มบ่มีอ่ะคุณพี่
อะไรจ้าหาเลยจ้าสาว สาว
หาเซตเนี่ยหาเซตให้
เอาเซตสีอะไร
สาวสาว
คุณแม่อยู่
สาวสาวสาวสเตอร์ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดทักกดทายกันก่อน วินเทจเอาไปยัง มาหรือยังแค่นี้เหรอ น้อยไปอ่ะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ได้แป๊บเดียว
เปียกหมดเลย
ใครรับรีวิวส่งให้ฟรีโปรโมชั่นให้
อืมเธอ
2,500 บาทนะคะพี่เสื้อยืดสาวอวบนะ
แต่มันใกล้แล้วตอนนี้
ยังไม่ได้เอามาเลย
เสื้อยืดสาวอวบ นู่นไงพี่แม่หยิบไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ละ
มาเลย ใส่ไปเดี๋ยว
พูดไปคุยคนเดียว
ช่วยกันพูด ใครรับรีวิวส่งฟรีนะพี่หน้าร้อนแบบนี้ต้องขายแล้ว
เนี่ยพี่หนูอยากได้เลยนะผ้าอย่างเงี้ยแต่มันใช่ไซส์หนูไหม
เฮ้ยใส่ได้หมดแหละ
จริงๆถ้าเป็นไซส์หนูหนู
อันนี้อะ เธอชอบสีนี้
เฮ้ยเธอดูลายดอกนั่นดิ
ไหน
ที่พี่เจน
นี่
เออดูหน่อยดิ
อ่ะดูเลย
ดอกอะไร
เข้ามากันหรือยัง
ไหน เรียนดอกมันไปไหน่
คุณพี
ขอโทษ
เสื้อยืดสาวอวบนะจ๊ะอันไหนเนี่ยไหนตัวแรก
เสีย
แม่เสือสาว
เราจะบ้านอยู่แล้ว
ไม่ใส่ชอบสี
ไอ้คุณเพื่อนแน่
พี่ช่วยหนูซื้อหน่อย
ลงใหม่เนี่ยลงเยอะด้วย
หนูมีเยอะ
พี่แม่
ไม่ใช่อะไรนะ
พัดลมหันไปหาพี่เจน
รุ่นเนี้ย ได้มาเยอะ
ของหนูเยอะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เสื้อยืดใช่ไหม
เนี่ย
เสื้อยืดสาวอวบไงเธอลงเมื่อเช้าค่ะ อุ้ยมากันเยอะเลย สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะของลงสดสดใหม่ๆเมื่อเช้านะคะพี่จ๋าเสื้อยืดสาวอวบผู้หญิงค่ะคุณพี่รุ่นนี้เป็นงานเกรด A แต่ป้ายเขาเขียนว่าพรีเมียมเลยนะ เขียนพรีเมียมมาจากบริษัทนะคะคุณพี่แต่ว่าวันนี้แค่เอามาจัดโปรให้ในราคา 2,500 บาทค่ะที่จริงรุ่นนี้จะต้องขาย 2,900 นะพี่เพราะว่างานเขาค่อนข้างสะอาดตัวแรกก็แม่เสือสาวเลยค่ะ พี่ๆอย่าลืมไปคัดไปแยกนะคะ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยคุณพี่ แต่จริงๆขายได้ทั้งแทบทั้งลูกเลยนะ รุ่นนี้เปิดมาแล้วสะอาดเปิดบ่อยมากๆนะคะ โปรโมชั่นให้ก็แสนถูกคุณพี่ 2,500 บาท ต้นทุนเฉลี่ยประมาณ10 11 บาทประมาณนี้ค่ะพี่ ถูกมากๆ ใครเอาไปซักเอาไปรีดก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าแล้วช่วงนี้อากาศร้อนด้วย คนหันมาขายเสื้อยืดสาวอวบกันเยอะมากๆนะคะ ป้ายนี้อาจจะแบบมีแขนยงแขนยาวติดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่ไปคัดแยกทำราคานะ สวยๆเลยค่ะ มีเดรสลูกไม้ใหม่ไม่มีคุณพี่มีเดรส cotton
ธรรมชันนะ
มีเป็นเดรส cotton ได้ไหมจ๊ะ ใครรับรีวิวกระสอบนี้ใครส่งให้ฟรีเลยนะ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะคะ
เป็นสอง
เอาลายยังไง นี่
พอไหม
ไม่พอ
ดูที่ไหน เป็นเอส ไม่น่ามา เพราะเองเป็นความ แล้วก็
เนี่ยพี่ ผ้าสะอาดนะคะ สีดำแต่คือเขาอะไรรู้ไหม เป็นลูกไม้ค่ะ
ยกไปยกไปที่
ดำแล้วดำเป็นดำลูกไม้คุณพี่ ใครให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมดำลูกไม้สวยๆเลยผ้าสะอาดพี่จ๋า เป็นดำลูกไม้แล้วผ้าสะอาดเดี๋ยวใครให้ดู ต้นทุนกี่บาทนะเธอ รุ่นเนี่ย
11.12 บาท
ประมาณ 11-12 บาทนะพี่ มันจะปนแขนยาวมันได้ประมาณ 220 ตัวค่ะ เดี๋ยวแค่หารให้ no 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 ใครรับรีวิวแจ้งได้เลย อันนี้แค่โชว์หัวผ้าให้ดูก่อนนะ ว่าหัวผ้าออกประมาณนี้พี่ๆใช้ได้หรือเปล่า แต่แค่ว่าใช้ได้ค่ะ 100%
ขายดีนะ
เป็นสินค้าที่ขายดีแล้วอากาศร้อนๆ คือผ้ามันไม่หนามากอะพี่ ดู calculator
นี้จะแขนแบบสามเป็น
2,500 หาร 220 โอ้ต้นทุน 11 บาทจริงๆด้วย
แขนนี่ไงแขนแบบสามส่วนแขนแบบไอ้นี่หน่อยเซ็ต
ลูกค้าจะได้เห็นไงว่ามันมีความหลากหลาย อันนี้ด้วยได้ปะ
มีแขนสั้นค่ะ เนี่ย
อ๋อ อันนี้ 3 ส่วนใช่ไหม
ก็ได้เยอะอยู่นะอืม
นี่3ส่วนหมดเลยเหรอ
แขนประมาณนั้นน่ะแขนยาวแขนยาว
คุณพี่จ๋า แล้วเวลาพี่ๆเปิดกระสอบรุ่นนี้มาอาจจะมีแบบแขนยาวหรือแขน3ส่วนปะปนมาด้วยนะคะ ให้พี่ๆไปคัดแยกทำราคานะ รุ่นนี้ขายยังไงก็กำไรค่ะพี่จ๋า ตัวนี้เป็นงานปักนะ พี่ๆคัดแยกขายทำราคาได้สูงเลย บางคนนะขายเฉพาะหัวผ้าจากคุณพี่ ขายแค่หัวผ้าก็ได้กำไรแล้วกระสอบหนึ่ง45 โลงาน US นะ เปิดไปพี่จะได้ประมาณ 220 ตัวบวกลบได้เลยค่ะ ลูกค้าแค่คัดขายอ่ะ หัวผ้าสวยๆนะพี่คัดขาย100 ตัว คัดหัวผ้าได้ 100 ตัวขายแค่ 50-60 บาทก็ได้ 5-6 พันแล้วค่ะ แล้ว 1 กระสอบมีตั้งประมาณ 220 ตัวคุณพี่ อย่าลืมนะใครกำลังหาสินค้าไปขายหน้าร้อนรุ่นนี้ตอบโจทย์นะ ผ้าบางผ้าสะอาดเกรด A เลยค่ะ สวยจังน้องแคร์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ของพี่หน่อยส่งยัง พี่หน่อยโอนวันนี้ไหมอ่ะ โอนวันนี้ส่งวันนี้เลยนะ ชุดหมีไม่มีค่ะคุณพี่ อุ๊ยมีแต่ไอ้นี่ได้ปะ
หมี
มีแต่หมีได้ปะพี่
ชุดไม่มี
ชุดไม่มีมีแต่หมี
มีแต่หมี ไม่ขายสองอันนั้นไหม เอาหมีไปก่อนได้ไหมพี่
ชุด สวยจังคุณพี่ 2,500 เอาได้เลยนะ
ตอนนี้ลูกค้าออกแล้วนะ
เอาได้เลย
ออกจากไลน์แล้วนะกลัวได้หมีไป
โอนตั้งแต่เช้าส่งวันนี้ค่ะ ใครโอนไม่เกินบ่าย2บ่าย3คือได้คิวส่งวันนี้ทุกคน พี่ๆรอรับสินค้าปังๆอยู่บ้านได้เลย ไม่ต้องออกมาตากแดดร้อนๆพี่จ๋า เดี๋ยวทางโกดังแค่เนี่ยส่งให้ คุณพี่แค่ทักข้อความมาสั่งสินค้าก็พอเราจะส่งให้เลยค่ะ แล้วในกระสอบนะคุณพี่เขาก็จะมีลวดลายหลากหลายสไตล์มีทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายนะคะ ให้พี่ๆคัดแยกอีกทีนะ ลายดอกไว้กับลายดอก ลายเสือไว้กับลายเสือ คุณพี่อย่าลืมนะ เวลาเปิดกระสอบต้องคัดแยกหัวผ้าก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ผ้าบางสีสดแบบนี้ใครขายก็มีกำไรค่ะพี่ ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าขายได้ทั้งหมดเพราะมันเป็นงานเกรด A ผ้าสะอาดเลย ใครที่จะรับรีวิวนะคุณพี่จ๋า ทักได้เลยส่งฟรี ราคาโปรโมชั่นไม่พอส่งฟรีให้อีกจ้า งานปักสวยๆเลย
หมดเลยเหรอ
เนี่ยอู้สวยจังเลยอะ
H&M ทั้งปึ้งเลย
โอ้โห เป็นไปได้ไง H&M ทั้งกองเลยคุณพี่ มันมาได้ยังไงเนี่ย มาได้เยอะขนาดนี้
โอ้มานี่อีกเธอ H&M หมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้จริงด้วยคุณพี่ H&M เจ๊
เจ๊บอกฮึ
เรียก เรียกแล้วเหรอ
เจ๊บอกน่ากลัวจัง H&M เจ๊ เจ๊เจ๊อ่านแชทหนูยังเจ๊เจ๊ สวยๆค่ะ ใครจะรับนะคะคุณพี่แจ้งได้เลยอุ้ย H&M มันมาเยอะจังเลยนะพี่จ๋า
เนี่ยอันนี้ก็ใช่ H&M
อู้ H&M อีกแล้ว
ไม่แต่ถ้า
เกินเบอร์น่ะ 2,500 ได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ ผ้าบางผ้าสะอาด สิ่งที่ไม่ต้องลุ้นเลยคือความสะอาด พี่เอาไปขายได้ทั้งกระสอบเลยจ้ะ โอ้ป้ายห้อยเนี่ย กองนี้ H&M หมดเลยนะ ตัวนี้คือป้ายห้อยค่ะ ป้ายห้อยผ้าบางผ้าสะอาดเกรด A ขายยังไงก็กำไรแล้วยิ่งหน้าร้อนแบบนี้แล้วก็อ้าว
มาคือแมลงไปแล้วปะ
รับรีวิวขอบคุณค่ะ มัวแต่โม้น่ะ
ป้ายห้อย
อุ้ยป้ายห้อยจ้ะคุณพี่
นี่
ปักปักอย่างสวยเลยครับ
ป้าย Y2K เลยตัวนี้
โอ้โหป้ายห้อย Y2K จ้ะ
ทำไม่แขวนกัน
สวยไหมพี่ใส่แล้วแบบผู้ดีผู้ดีมากเลยอะ ผ้ามันบางค่ะคุณพี่แต่ว่ารุ่นนี้จะปนแขนแบบแขนยาวแขน3ส่วนนะ เกรด A เลยจัดโปรให้ 2,500 พอจ้ะ H&M มาเป็นตับเลยอะ พี่คุ้มมากเลยอะแบรนด์ต้องลุ้นนะ ที่ไม่ต้องลุ้นเลยคือความสะอาดค่ะค่อนข้างสะอาดมีทั้งสีพื้นลายคละปะปนกันมาในหนึ่งกระสอบพี่ๆไปเปิดคัดแยกกันได้เลยนะ เดี๋ยวลูกค้าเบื่อหน้าใส่แมสก่อน มาคราวนี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วหน่อย โอ้โหเนี่ยพี่บอกแล้วว่ามันมีสีพื้นด้วย อ่านแล้วเมื่อกี้โอเคไหมเจ้
อ้าว เจ๊บอกว่า
เจ๊บอกอะไรเนี่ย พรุ่งนี้เฮียว่างไปรับนะคะขาสั้นขาสั้นได้ขอบคุณค่ะ
ป้ายห้อย
อันนี้ผ้านุ่มมากเลย
อันนี้ทำไมผ้านุ่มนิ่มขนาดนี้ล่ะ
พี่ไม่แขวนหมดร้านแล้วนี่
โอ้ไม้แขวนหมดคุณพี่มายกมาเลย
นี่
พกเท่านี้นะ
สองคลิปพี่ไว้อย่างนี้
อะไรเอง
อุ้ยสวยๆเลยลายเสือปะเนี่ย
อันนี้ก็ขายหัวด้วยเหรอวะ
พรุ่งนี้ทำคลิปหน่อย ทำคลิปให้ลูกค้าดูหัวผ้า อะไร ของเก่ายังไม่ถึง F ของใหม่ต่อเลยจัดไปเลยพี่อมพร เขาเรียกว่าเงินต่อเงินคุณพี่
นี่แหละ เหมือนกันวันนี้ลูกค้าหนูก็ของที่สั่งมายังไม่ถึงเลยค่ะขอสั่งเพิ่ม
แม่เสือสาว เขาเรียกว่าเงินต่อเงินพี่เราอย่ามัวแต่แบบเก็บเงินนะเราต้องเอามาลงทุน เพื่อให้มันเติบโตนะคะคุณพี่จ๋า พี่หน่อยรับหนึ่งอุ้ยขอบคุณค่ะขอให้พี่เฮงเฮงรวยรวยปังปังขายดิบขายดีไม่มีเวลานับเงินเลยนะคะ ชอบอวยพรลูกค้าเพราะถ้าลูกค้าขายดีเราก็ขายดีไปด้วยนะจ๊ะ เนี่ยลายสวยมากเลยอะเธอ เนาะ
อลังแท้
อลังกังงังสร้าง พี่หน่อยทักแชทเลยนะพี่หน่อยจ๋า
นี่น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวใครเข้าไปตอบนะ รอก่อนคุณพี่ทยอยใส่กระสอบได้เลยอะไรเอาแต่หัวหัวขึ้นมาให้ลูกค้าดู รีวิวบ่อยแล้วรุ่นนี้เนาะพี่เนาะ <laughs> จ้าขอบคุณค่ะคุณพี่ สีพื้นสีลายก็ไปคัดไปแยกกันทำราคานะพี่จ๋า
หัวแล้วเลยเลยไม่หัวแล้วเนี่ยคือต้องตักเนี่ย
ฟองหมดเลย
ไปคัดไปแยกขายยังไงก็กำไรพี่รุ่นนี้มันงานสะอาดนะคะ งานเยอะเลยวันนี้ทำคลิป หลายเลย ลงรูปไม่มีใครเห็นเลยพี่ โอ้ย นั่งจ้างคนมารีวิว24 ชั่วโมงใช่ปะ AI เหรอ
อืม แพทไง
ไอ้มุกกะดึกไหมล่ะ
นี่ตัวนี้น่ารัก
ทำเป็น AI
อุ้ย
เนี่ยสีมุกชอบมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่
สีส้ม
ชอบสีนี้ ป้ายห้อยนะเนี่ย ต้นทุน11 บาท ขายยังไงก็กำไรพี่ เฮงเฮงรวยรวยเหมือนกันจ้าขอบคุณนะคะคุณพี่ เราจะรวยไปด้วยกันเนาะ ใส่สอบเลย ใส่สอบให้ลูกค้าลูกจ้ะ ป้ายห้อย เนี่ยพี่หนึ่งกระสอบมันจะมีทั้งพื้นทั้งลายเลยนะเราผ้าบางเนาะเธอเนาะ
ลายอย่างเงี้ยแม่แม่ชอบมากเลยนะ
เนาะ ขายลงตลาดนะพี่592ตัวร้อยน่าจะปังมากเลยนะ
อุ๊ย ลายพราง
ลูกหนึ่งนี่คือได้กำไรแบบเยอะเลยนะ
เสือมาอีกว่ะ
เดี๋ยวมารีวิวให้จ้าได้เลยคุณพี่บอกเลยว่าปังจ้าคุณพี่จ๋า สะอาดนี่
โห ลายดอกใหญ่
สีพื้นสีลายไปคัดไปแยกกันทำราคาเด้ออกจะอยู่ประมาณ 40-50 บวกลบคุณพี่เพราะว่าเป็นงานสาวอวบเนาะ
คนมีอันจะกินนะพี่
ใช่ คนหุ่นหมีอย่างเรานะคะอันนี้หมีน้อยอันนี้หมีใหญ่
อุ้ย อุ้ยใช่พี่หมีใหญ่ มันหมีใหญ่นะ อุ้ยเสียงหัวเราะ
หมีใหญ่
โอ๊ย เสียงหัวเราะ ขอโทษค่ะพี่
เฮ้ยเหลือกี่ลูกแล้วน่ะเสื้อขาว
ลืมตัวไงเวลาชอบหัวเราะอย่างเงี้ย
เสื้อขาวเพจเหลือกี่ลูกแล้วน่ะ
อะไรนะ
เสื้อขาวอ่ะ
เสื้อขาวเมื่อกี้ออกไปแล้วสาม
สาม
เมื่อกี้ออกไปสามแล้ว
สามแล้วรีวิวหนึ่งเป็นสี่เหลือห้าลูก ทำไงดี เอามาก่อน
ชอบตัวนี้มากเลยพี่ มันก็จะมีหัวนะ หัวผ้าคือตัวที่สวยๆนะคะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ตัวลายลายจวดจ้าดงามๆพี่ก็เอาไป
เออได้อยู่
ขายกันนะ
พี่ เอาตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
ตัวนี้หายไปแล้ว
เฉีย
คือแต่เนี่ยจะดู
โอ้โหตัวนี้สวยมากอ่ะพี่ ตัวนี้คือปังไม่ไหว
เนี่ย มันเป็นเซตมันเลยนะ3ตัวเลยนะ เออใช่เออเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตัวเล็กเลยอ่ะอุ้ย
ตัวเล็กตัวน้อยใครสนใจคุณพี่โปรโมชั่น 2,500 บาทเท่านั้นนะคะแคปหน้าจอแล้วก็สั่งกันได้เราเห็นลูกตา อะไรบอกปิดก่อนพี่
ดูกลืนอยู่นะ สีดำ
โอเคใครที่เข้ามาใหม่นะคะแคปหน้าจอได้เลยนะพี่นะเสื้อยืดสาวอวบเกรด A โปร 2,500 บาทเท่านั้นค่ะเพิ่งลงเมื่อเช้าเลยนะ